ตอนนี้นะคะเราไปดูตลาดหุ้นกันต่อค่ะ เพราะว่าตลาดหุ้นทั้งสัปดาห์เรียกว่าแกว่งตัวในแดนแคบๆนะคะ เหมือนจะรอปัจจัยค่ะ ก็คือวันศุกร์นี้กับการรายงานของธนาคารกลางสหรัฐที่จะออกมาพูดของคุณเจเน็ต เยเลนวักทองของเขาค่ะว่าตกลงแล้วจะมีสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยด้วยหรือไม่สำหรับปีนี้นะคะ ดังนั้นค่ะวันนี้ช่วงเช้าก็จะเห็นนะคะการย่อตัวลงไปของเซ็ตค่ะ ตอนนี้เซ็ตนะคะปรับตัวลงไปอยู่ที่ 1,533.79 จุด ก็ลดลงไป 5.45 จุดแล้ว แม้ว่าต่างชาติจะยังคงซื้อสุทธินะคะ แต่ก็เบาบางมาก และก็มีการโยกเงินไปขายสุทธิที่ตลาดพันธบัตรด้วยค่ะ กดดันทำให้ตอนนี้พันธบัตรอายุ 10 ปีของไทย ดอกเบี้ยนะคะปรับตัวหรือว่ายิวค่ะขึ้นมาแล้วนะคะอยู่ที่ประมาณ 2.58% นั่นเองค่ะ ส่วนห้างหลักทรัพย์ที่การซื้อขายสูงสุดต้องบอกคุณผู้ชมว่าช่วงนี้เป็นหน้าของการขึ้น XD หรือว่าประกาศผลประกอบการและพ่วงการจ่ายปันผล จะเห็นเรื่องของการขายทำกำไรบางตัวด้วยนะคะที่มีการให้ราคากันไปล่วงหน้าแล้วค่ะ อย่าง CPO ค่ะ ราคาตอนนี้ 60 บาท 25 สตางค์นะคะ ลดลงไปนะคะ 0.41% ค่ะ ส่วน KTB ค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลง 18 บาท 60 สตางค์ค่ะ PTTGC นะคะ รวมทั้งปตท.ค่ะ ย่อตัวลงไปแรงเนื่องจากว่าราคาน้ำมันตอนนี้ก็ลงไปอยู่ที่ประมาณ 47 เหรียญต่อบาร์เรล เมื่อคืนนี้คือหลุดลงไปแรงถึงเกือบ 4% เลยทีเดียวนะคะ จากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นมาค่ะ ส่วนบ้านปูเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ราคาขยับขึ้นมานะคะ อยู่ที่ 15 บาท 40 สตางค์ค่ะไปดูราคาทองคำกันบ้างตรงนี้เขาก็รอเรื่องการประชุมของเฟดด้วยเหมือนกันนะคะบอกว่าจะรายงานอะไรมาก็ตามทีขอ wording ของคุณเจเน็ต เยเลนอย่างเดียวเลยค่ะที่จะหนุนราคาทองคำขึ้นมาได้ถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ส่งสัญญาณอะไรเลยอัตราทองคำนะคะจะปรับตัวขึ้นมาทันทีค่ะตอนนี้ราคาทองคำยังคงวิ่งแคบๆเหมือนกันค่ะ 1,337 เหรียญต่อทรอยออนซ์ก็เลยทำให้ราคาทองคำในไทยนะคะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงทองคำแท่งค่ะอยู่ที่รับซื้อ 21,850 บาทต่อบาททองคำขายออก 21,950 บาทต่อบาททองคำทองรูปพรรณ 21,451 บาทต่อบาททองคำขายออกนะคะ 22,450 บาทต่อบาททองคำค่ะ วันนี้ถือได้ว่ามีการชี้แจงนะคะมาจากกสทช.ชัดเจนนะคะว่าคุณผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์มือถือค่ายต่างๆมีสิทธิ์อะไรบ้างรวมทั้งการรักษาความปลอดภัยขั้นต้นค่ะตอนนี้มีการไปปรามปราผู้ประกอบการว่าให้ดูเรื่องของข้อมูลที่แท้จริงไม่สามารถที่จะเปลี่ยนซิมได้โดยพลการนะคะต้องฝากคุณผู้ชมคุณณัฐและคุณมนชัยค่ะตอนนี้นะคะใครที่ใช้แอปพลิเคชันพวก mobile banking หรือว่าไซเบอร์ต่างๆก็ต้องดูแลความปลอดภัยข้อมูลตนเองดีๆค่ะอย่าให้ใครได้ง่ายๆนะคะ
อืม